ฟอร์มช่างเขมรกลุ่มนี้ไม่มีหมวกกันน็อกใส่ก็เลยเอาขันตักน้ำมาใส่แทน ทางศูนย์วิจัยฟอร์มช่างของเราเลยจะส่งหมวกกันน็อกไปให้ เพื่อเป็นการสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ และท่าเต้นของเขาดูแล้วอนาคตต้องเป็นตัวทดลองแน่นอน ซึ่งสายข่าววงในของผมรายงานมาว่า ตัวทดลองที่ทางเราให้ไปส่งของเกมแล้วนะครับสไปเดอร์แมนของทางเราโดนรวบเรียบร้อยโดนจับข้อหาอะไรยังไม่แน่ใจ แต่คาดว่าน่าจะเป็นขี้สีม่วง ทางศูนย์วิจัยฟอร์มช่างของเราก็กำลังเจรจา เพื่อปล่อยตัวสไปเดอร์แมนแต่ถ้าหากเจรจาไม่เป็นผลทางเราก็พร้อมรื้อป้อมยามทิ้ง วิศวกรแมคโครของเราพร้อมแล้ว ที่เห็นอยู่ไม่ใช่แมคโครธรรมดานะครับแต่เป็นออปติมัสคุมหลี แล้วทางเรายังส่งหนึ่งในขบวนการสี่สีคาแมไปช่วย นั่นคือเลดคาแมซ้อนท้ายมาด้วยก็อดซิลล่าแมคู่หูสองคนนี้ถ้าได้ทำภารกิจด้วยกันอัตราความสำเร็จอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภารกิจช่วยเหลือครั้งนี้อันตรายมากทางเราเลยต้องส่งไพ่ตายออกมาหลายตัว รับหน้าที่แนวหน้าในการปะทะเราจะให้แบ็คคาแมเพิ่งออกจากการจำศีลมาร่างกายเลยต้องการปะทะเขาเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ท่าเต้นจิ้งจกเหินหาว สังกัดอยู่เทคนิคพนมเปญเราจะส่งเขาไปเต้นอยู่ในแถวศาลพระภูมิ รับรองใครเดินผ่านและเห็นเก็บไปฝันแน่นอน คนที่นำทัพในภารกิจครั้งนี้ก็คือเดอะฮักคาแมเตรียมออกปฏิบัติการนกคุมหลีทะยาน